อยากจะชมกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับทุกท่านก็คงอยากจะรับชมการแสดงแอโรบิกแม่ไม้มวยไทยนะครับ จากโรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนานะครับ ส่งโดยท่านผู้อำนวยการรัตนาพรสุขวิไลนะครับ และคณะคุณครูอาจารย์โรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนานะครับก็ณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พบกับการแสดงแม่ไม้มวยไทยของโรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนานะครับณบัดนี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
กล้องมันเสียคนนึงเสียแล้วเอากล้องพี่สำรองมันต่อไม่มีใครต่อ
ของผมก็ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรพี่สำรองก่อนไปน้องถ่ายพี่เลย
การไหว้ครู เริ่มต้นจากจังหวะช้าๆแต่ลื่นไหลประณีตละเอียดอ่อนบรรจงอ่อนนอกแต่แข็งใน เมื่อกราบวาดมือออก กอบพระแม่ธรณีเข้าอก ถวายบังคม ก็รำลึกนึกถึงคุณของแผ่นดิน พระคุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ นี่คือการอบอุ่นร่างกายก่อนการเคลื่อนไหว ที่เร็วขึ้น เริ่มจากการยืดเหยียดแขนขา กระตุ้นกล้ามเนื้อให้ตื่นตัว โลหิตไหลเวียน และทำซ้ำกันสามครั้ง เพื่อสร้างความคุ้นเคยของกล้ามเนื้อ สมาธิ และปัญญา
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิงบางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มต ปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนบอกกรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจอยากยืนรักษาค่ายบางระจัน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 มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพ็ญเดือนสิบสอง มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง สองเขาใช้ไม่เอาให้และเตะตั้งวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอดทางฟักที่ศัตรู ศิลปะ คนต่อสู้นักมวยท่ามวยชั้นครูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปะเพื่อนานของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าลงน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายขอให้ผู้ให้หาเป็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยไทยเป็นไทยควรจดจำให้ทั้งสองทั้งเขาใช้ไม่เอาให้และเตะตั้งวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอดทางฟักที่ศัตรู ศิลปะ อดทนต่อสู้นักมวยท่ามวยชั้นครูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปะเพื่อนานของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าลงน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายขอให้รู้ให้หาเป็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยไทยเป็นไทยควรจดจำ ไทยรักแม่ไม้มวยไทยสืบและสร้างไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานลูกก็พ่อมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย มาเป็นไทยสวมหัวใจอ่อนนักสู้ชนะแพ้ไม่รู้ยืนยันสู้สุดหัวใจ ทั่วโลกยอมรับยอมคำนับให้มวยไทยอาวุธอยู่ที่กายไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ปืนตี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 แทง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 เดิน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 ออกอาวุธแต่ละดอกออกเน้นเน้นออกเนื้อเนื้อเพื่อความมัน ของท่านผู้ชม มวยชกกันมันเพราะรางวัลมันล่อใจ รับทรัพย์เอาไปชกถึงใจจ่ายทันทีลีลายอดมวยไทยงานแม่ไม้มวยชั้นดีเข้าสอบบทขยี้ใครที่อยู่รู้ไป เลยเอาตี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 แทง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 เดิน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 ออกอาวุธแต่ละดอกออกเน้นเน้นออกเนื้อเนื้อเพื่อความมัน ของท่านผู้ชม
โอม เอ ง เพลงโคราชโอโอยาโม ให้มาเป็นมรดกคุณยาดอกนาพี่น้องนางเอ๋ยให้มี ท่านตั้งใจมอบให้ดาโปรดเก็บรักษากันไว้ให้ดีจงรับรองทั้งสองมือแล้วยึดถือกันไว้ให้มันนะ ไม่นำเมานำมัวเปรียบเหมือนผัวนำเมียเพลงโคราชถ้าขาดคนเชียร์ก็พอปันรถที่มดน้ำมัน รถที่มดน้ำมันชาวเมืองยาโมเองอย่าได้นำเมิน เอ่ยนำมาเมย ต้องเจือต้องจุนมีงานบุญก็ต้องจ้างเพลงโคราชถ้าขาดคนฟังหมอเพลงก็จอดไม่ต้องแจว เอกลักษณ์ควรรักษาเพราะศาสนา มันคอนแล้วสมองไม่ลึกไม่อยากฝึกลิงให้เล่นละคร เลย